สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็ก LAK นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารับตัวน้องต้นมันนะครับ
ใช่ครับ
พ่อเขาไปพาไปไล่นะไม่รู้ว่าจะกลับ
ใช่ ใช่ครับก็พาไปที่ไร่นะ
ใช่ใช่
บอกว่าจะกลับมาเช้านี้นะเห็นเทียนชัยบอก
จะมาเช้านี้ ใช่ก็ได้นัดกับเขาไว้แล้วนะว่าจะมารับน้องต้นมันนะ
ใช่ ในเช้านี้
ใช่
ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะ มาหรือเปล่าเราก็รอกันได้สักพักแล้วตอนเนี้ย
จะมาถึงตอนไหน ใช่รอได้สักพักแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวถ้าน้องต้นมันมาเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบนะครับผม ตอนนี้ผมก็ กำลังไปที่กระต๊อบนะ ดูว่าน้ำไหลแรงมาก เนี่ยเจอกระต๊อบแล้วไป แดงกับผมก็ได้เดินกันคนละทางนะ แต่ไม่รู้แดงไปฝั่งไหนตอนนี้ ดูครับ โห น้ำตกก็สวย ดูครับทุกคน น้ำตกสวยมาก ผมไม่รู้ว่าผมจะไปทางไหน มันมีทางไปเลยอะ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปทางข้างบนก่อน หาดูทางเพิ่มนะ โห ดูครับสูง เป็นหน้าผาเลย ดู แล้วก็ตอบอยู่ข้างล่าง ได้นัดกับน้อง ได้นัดกับพ่อต้นมันแล้วนะว่าเราจะมารอที่กระต๊อบนะ ดูเพื่อนแดงไปฝั่งโน้นนะ ผมขอกลับไปฝั่งเพื่อนแดงอ่ะ โห ตอนนี้ก็ได้ลงมาถึงข้างล่างแล้ว ดูน้ำตกเดี๋ยวครับทุกคน
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบนน้องกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
น้ำตกสวยมาก
น่าจะเป็นทางป่าที่จะ เดินป่าอะไรอย่างนี้นะแล้วมาเอาของไว้นะครับ
ผมต้องลุยน้ำนะ
นี่ก็โดนขโมยครับดูนะ
โอ้
นี่ก็โดนขโมยแล้วก็ของข้างในนะครับก็โดนหมดเลยนะครับ จะเหลือไว้เพียงแค่มุ้งเท่านั้นนะ นี่นะ ดูเดี๋ยวเพื่อนของโดนขโมยหมดเลย
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้อะไรนะโดนขโมยจริงๆเหลือแค่มุ้งใช่เต็นท์แล้วก็ของกินของใช้พวกแป๊บพวกเสื้อผ้าแล้วก็ไฟชีตโดนหมดเลย
เหลือแค่มุ้ง แล้วลุงเขาไปอยู่ไหนอ่ะ ตอนนี้เดินขโมยมัน
รอน้องเนี่ยเดี๋ยวเรารอน้องกันอยู่ข้างบนนี่ดีกว่าเพื่อนอ่ะเดี๋ยวคุณไปรอข้างบนนู้น
ใช่ใช่ เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน น้องต้นมันหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะขึ้นไปบนหินเนี่ย เฮ้ยน้องต้นมันมา มาแล้วมาแล้วอยู่ข้างล่าง มาพ่อเขา เออ โน่นโน่นโน่น เดี๋ยวผมซูมให้ทุกคนดูนะ จริงเนี่ย มาแล้วมาแล้ว นี่ภารกิจเราก็ได้มารับน้องต้นมันเสร็จแล้วนะ
ใจเลย
นี่ ผมซูมให้ทุกคนดูอีกรอบครับ กำลังเดินมาเลย เย้แขวมึงโจ้
มาแล้วมาเฉยเลย
เราก็ได้มารอสักพักแล้ว
เอาอะไรแบบ เก่งชีวิตเลย ถ้ารอเขาแทนต้นเล็กนะ เขามาแล้ว
ใช่ ดูเพื่อนแดง
วันว่า
วันกว่า
เราไม่ได้เจอน้องเราก็คิดถึงกันแล้ว
ใช่
มาแล้ว ได้ใช่อ้าวเจ้า
ไม่ได้เจอน้องวันกว่านะ
ก็บอกให้ขอเนี่ยเดินเรื่อยๆเรื่อยๆเรา
เย้แค่อ้อมึงโจ ระวังลื่นนะผมบอกเขาแบบนี้นะครับ
พ่อเขาทำอะไรบอกว่า
ไม่รู้
ก็เพิ่งจะเจอครั้งแรกนะเนี่ย
ใช่
ชื่อคนเดียวกันที่จะชายเจอไหม
น่าใช่เหรอเพื่อน
คนเดียวกันเลยนะ
แต่ชัยบอกแบบนี้แหละใช่คนเดียวกัน
ที่ อยู่คนป่านู่นเดินมาที่เลยนะ
เดินไปโคตรไกลอ่ะ
ตามนัดเลยนะครับให้มารอที่กระต๊อบนะจะใช้บอก ระวังครับได้ไหมฮะ
นี่น้องต้นมันมาแล้ว
哎呀，这个早就不过了啊！
อ๋อ
เออเออ
这个早就不过，
เออในเมื่อกี้ชงไหน
我们给说给呢，没说。
อ่า
อ๋อเขาบอกว่าอีก2 วันจะมารับ
จะ มารับใหม่นะ
อายุนมรีนั่นนะคะละ
哎呀，怎么才有啊？也这么老，
อ๋อ
哎，
อ๋อ
เขาจะกลับไปทำงานต่อ
在出来你这个啥？
อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ
กลับไปทำไร่
กลับไปดูงานเขาที่
ที่ไร่เขา
ไร่เขา อ๋อเออ
阿母มาโอละมาว่า
อ๋อแม่เขาไม่สบายนะ
อ๋อ แม่ไม่สบาย
အဲ့တော့
แม่น้องเขาไม่สบาย
အဖေ က လူအမှုလကလာ
เออ
这个是把拆了。
อ๋อ
อ๋อให้แม่ก็ดูน้องอยู่คนเดียวเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาต้องกลับไปดูแลแล้ว
ใช่
ส่วนน้องนี่ก็ยังดูไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็ อีกอย่างน้องชอบอยู่
哎呀这，哎呀这，我这有要给你呀，
เออ
เออเออเที่ยงเดี๋ยว
嗯，
ได้ครับ
这有要给你样的，啊，那就我干的妈妈，我带回个那个那个。
อ่า อืม
ไปยังมึงเจ้าสายเหรอ
我就他谈了，
เออไอ้เหี้ยมึงเจ้า
不管，不管，
นี่นะ
这样过来，
เออ
啊，不管，
เออมาถ่ายเต้ามึงเจ้าน้องกะ
那才到要过来。
เออใช่ครับ นี่ผมก็จะไปส่งลุงเขานะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปส่งเขาสักครู่
อบอุ่นมากเลยนะเจอเขากอดกันแบบเนี้ย
ไหลแล้ว รู้นะ ต้องเลยนะ อากาศทางมันก็เริ่มมากๆเลยนะ
เขาเดินมาไกลมากแล้วเขาบอก พ่อน้องต้นมันบอกว่าเขาเดินมาไกลอยู่นะ เดี๋ยวเราไปส่งเขานะครับ แต่ครึ่งทางก็ดีนะ น้ำโคตรแรงทุกคน ก็ต้องเดินลุยน้ำอันนี้เลยอะ
ก็
โอเคครับ เราจะได้ไปส่งเขาว่า หน้าไกลนะ อุ้ย ดีแกว่ามึงเจอ
โอ้ยเดินลำบากเลย
หินลื่นมากทุกคน แดงเดินมาละ
นู่นครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปส่งบนเขานะครับ ก็แยกทางกันแล้วนะ
เดินไปส่งกันเลย
นี่ครับที่อยู่ต่อนะที่แม่เขาเนี่ยตั้งแคมป์นะครับ ตั้งแคมป์แล้วก็รอมารับลูกใช่ที่มาตั้งแคมป์แล้วก็รอรับลูกเนี่ย
ตรงไหนเพื่อนตรงนี้เหรอ เออเออ
อาศัยอยู่ตรงนี้เลย
เออว่ะใช่ใช่
นี่เดี๋ยวรอ ไม่ส่งสักแป๊บนึง อยู่ที่เศร้าคุยอยู่ฮะมึงจอ
เออเออ เออ 大ทุกว่า
เออมึงจะ
มึงจอ
เออถ่ายละ
เนี่ย
ใช่
เนี่ยนะ ในไหนนะ
เออในเข้ามายังมาก็โชว์เนี่ยอ่ะ
เสียแล้ว
ครับผม
ใจเบอร์อ้าวมึงจอ
เออ เดี๋ยว
นู่นครับ พ่อของน้องต้นมันก็เดินไปแล้วนะครับ
เดินไปแล้ว
โอ้ ต้องเข้าไปไล่ลึกเลยนะครับ
ไล่เขาอยู่ข้างในเลยใช่ไหม
อืมใช่
เคยไปไหมเพื่อนไล่เขา
ไม่เคยเลยเขาไม่เคยพาไปเขาไม่น่าจะไม่ให้พาไปด้วยแหละ
เดี๋ยวเราต้องลองไป
อยากไปนะพูดถึง
ใช่
<coughs> อยากไปไหม
อยากไปเพื่อน
ไปแล้ว
ลุงเขาไปแล้ว
ข้อนาริโลนะมา
นี่
มาละ
เหรอ มาเสมอหน่า
เย่ ได้
อ๋อถามว่าไปที่นู่นสนุกไหม
เย่ยังเยอะมาก็
อ๋อชอบอยู่กับผมนะครับน้องบอก
ชอบอย่างนี้นะ
ว่า โอเดโอเดเยอะนะมาเหรอ มาแล้ว โอ้อย่าท้ายละดิละ
อย่างนี้ละเลย
ไปครับเราจะเดินทางกลับกันนะ เดินมาไกลนี้เดินมาไวมากนะ
ไว
เพราะเขาเดินมาไกล
โอเคทุกคนไว้ไปเจอกันที่ข้างนอกเลยนะครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกนะทุกคน
ทำรองเท้าแม่งคนเลื่อนเลย
ไม่รู้แต่สิ่งที่เลย
ครับพี่ๆครับตอนนี้เราก็ได้ออกมาจาก
ออกมา
ป่าแล้วนะครับ
ป่าลึกด้วย คนเหนื่อย
เหนื่อยมาก นี่ครับเดี๋ยวเราจะกลับไปส่งน้องกันนะ
นี่
เดี๋ยวกลับไปส่งที่บ้านเลย
ลิละ
นี่เหรอ มาทำอะไรสิอ่ะ
เออ
สิเดีย ก็ถามว่าน้องเนี่ยขับรถได้ยังน้องบอกยังไม่ได้ครับ
ยังไม่เป็นนะ เดี๋ยวเราต้องสอนน้องขับรถอีก
ใช่ แต่ เด็กอยู่ยังไม่ค่อยอยากให้ขับไงต้องรอให้โตนี้สักหน่อย
ใช่ใช่มันอันตรายด้วย
ดีอยู่
นี่
อะไร
เนี่ยเดี๋ยว จะกลับไปส่งน้องนะครับที่หมู่บ้านของผมนะครับ ก็จากที่นี่ก็ประมาณ เกือบ1 กิโลนะครับเกือบไม่ไกลกันมากเท่าไหร่นะครับ นะแต่ว่าป่าที่เราไปรับน้องเนี่ย
ใช่ ไกล
เอาเรื่องอยู่นะไม่ได้ใช่ก็เอาเรื่องอยู่ไกลเอาเรื่องอยู่
ไกลมาก เดินโคตรเหนื่อยอ่ะ
ใช่ นี่ครับตอนนี้อยู่ที่น้ำตกนะครับน้ำตกบอวี ว่า
ฮะ
มาท้ายเหรอ
อ่ะ
มาทายมาทายไปยังเหรอ
มาไทยอ่ะ สวิลเมีย อ่ะ
โหละ
อยู่ข้าวแล้ว
ไม่ใช่เยอะโล
เดี๋ยวพาน้องไปกินข้าวกัน
น้องอยากไปนานละ
ลิละ
นี่ละเอาไปนะนี่ละ นี่ละหรือทางไล่ปะ ทางเว้ยเลย
มองแล้ว
มองที่ไหนก็ มองไม่ใช่เธอ
ฮะ ทางเว้ยเลย เอาไปที่เปิด ก็โอเคครับทุกคนครับต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ชมคลิปเราจนจบเดี๋ยวผมเนี่ยกับเพื่อนเล็กนะครับจะกลับไปส่งที่บ้านละ
ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอในคลิปหน้าต้องบอกพี่ๆก่อนนะครับคลิปนี้เนี่ย ถ่ายไว้นานแล้วแต่อาจจะลงช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับเน็ตของเรานะครับ
ลงช้าหน่อยนะครับ
แถวบ้านเราสัญญาณตัดบ้างขาดบ้างนะครับ
ใช่
แล้วก็ฝนเนี่ยตกค่อนข้างที่จะบ่อยทำให้ไฟเนี่ยดับบ้างอะไรบ้างเราไม่มีเวลาที่จะอัพคลิปเลยนะครับ
ฝนตก ฝนตกบ่อยมาก
ใช่ครับเดี๋ยวยังไงก็อัพคลิปอื่นๆไปก่อน
ไฟก็ดับนะเพื่อนใช่
ใช่ครับ
이게 지나다녀.
ฮะ
예.
อะไรเหรอ
응.
ในช่องจอมา
อ๋อแต่นะ
ใจก็ช่องจอ โอเคครับทุกคนบ๊ายบายทุกท่านเลยนะครับผม
ครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรา สองคนและน้องต้นมันอีกหนึ่งคนนะครับนี่น้องต้นมัน นี่ครับชอบมากชอบเสียงแต่นะ